สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว English on Tour รั่วยกห้องวันนี้ครูจะพามารู้จักกับคำว่า sign S I G N sign sign ตัวนี้นะคะ แปลว่า ป้ายหรือสัญลักษณ์ นักเรียนคงจะเคยเห็นสัญลักษณ์ต่างๆ ตามท้องถนนหรือตามที่สาธารณะทั่วไปใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพามารู้จักกับ ป้ายที่เราพบเห็นตามสวนสาธารณะ จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่านักเรียนดูภาพนี้นะคะ เราก็จะสังเกตเห็นป้ายต่างๆที่สวนสาธารณะ สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ชื่อว่า Green Park แปลว่าสวนสีเขียว นักเรียนมาดูกันที่รูปก่อนนะคะ สังเกตไหมคะตรงนี้คือบ่อปลา แล้วตรงบริเวณบ่อปลาจะมีป้ายนะคะ ติดอยู่ ส่วนตรงสนามนะคะ ก็จะมีป้ายอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็มีป้ายนะคะ และตรงนี้ก็มีป้าย จากภาพภาพนี้นะคะ เราจะเห็นมีป้ายทั้งหมดนะคะสี่ป้ายด้วยกัน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าป้ายแรกเนี่ยคือป้ายอะไร เป็นรูปปลาใช่ไหมคะ แล้วก็กากบาททับ แน่นอนถ้าเจอกากบาทแสดงว่าเขาห้าม นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้อะไรให้ดู ตรงนี้นะคะ นักเรียนลองเดาก่อนนะคะว่า ห้ามทำอะไร No fishing ห้ามตกปลา ต่อไปเป็นรูปเท้าคน แล้วก็กากบาททับ นะคะ บริเวณสนามหญ้าก็คือ don't walk on the grass ห้ามเหยียบสนามหญ้า ตรงนี้เป็นรูปมือกำลังเด็ดดอกไม้ แล้วเขาก็กากบาทแสดงว่าเขาห้ามเด็ดดอกไม้ don't pick the flowers และรูปนี้นะคะ เขาไม่ได้ห้ามอะไรเลย แต่มันเป็นรูปถังขยะ แล้วก็ทิ้งขยะให้ลงถังนั่นเอง Put the garbage here เราลองมาอ่านเรื่องพร้อมกันนะคะ There is a park next to Winai's school. Winai, Tom, and Pim are going home. There are four signs in the park. Now they are looking at the signs. นี่นะคะสามคนมีใครบ้างคะนักเรียน มีวินัย ทอม แล้วก็พิมพ์ แน่นอนว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อพิมพ์แน่นอน P I M พิม สามคนนี้เดินไปที่สวนสาธารณะนะคะ ซึ่งอยู่ถัดจากโรงเรียนนั่นเอง There are four signs. There are ตัวนี้แปลว่า มี four แปลว่า สี่ sign แปลว่า ป้าย มีป้ายสี่ป้ายอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ Now they are looking at the signs. และสามคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็เห็นป้ายเรียบร้อยแล้ว ครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าป้ายสี่ป้ายเนี่ยมีป้ายอะไรบ้าง อ่ะ What are those signs? มีป้ายอะไรบ้างนะคะหนึ่งนักเรียนพูดพร้อมกันนะคะ No fishing. No fishing. ห้ามตกปลา ภาพที่สองนะคะ Don't walk on the grass. Don't walk on the grass. ห้ามเหยียบสนามหญ้า ภาพที่สามนะคะ Don't pick the flowers. Don't pick the flowers. ห้ามเด็ดดอกไม้ และภาพสุดท้าย Put the garbage here. Put the garbage here แปลว่าให้ทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ No fishing. ห้ามตกปลา Don't walk on the grass. ห้ามเหยียบสนามหญ้า Don't pick the flowers. ห้ามเด็ดดอกไม้ Put garbage here. ห้ามอ่าไม่ใช่ห้ามนะคะ ขอโทษค่ะ ทิ้งขยะให้ลงถัง เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจบไปแล้วสำหรับ signs หรือว่าป้าย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนหลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ และฝึกฝนอยู่เสมอนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ